สวัสดีจ้า คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วจ้า วันหยุดไปตกปลา คลิปเดียวก็เล่าบ่จบ <laughs> พอมาฮอดข้างสระแล้วก็พากันมานั่งล้อมวงกินข้าวจ้า ก็บ่ทันได้กินข้าวเช้ามาแต่บ้าน ก็ห่อข้าวมานำจ้า ก็มีแต่น้องเพลงนั่นล่ะ เพิ่นกินอยู่บ้านมาก่อนแล้ว ฮองท้อง แต่ว่ามาฮอดสวนก็ยังมากินอีกอยู่จ้า อ้ายลาวก็มักบรรยากาศแบบนี้อะจ้ะ เพิ่นก็เลยชวนมา กินข้าวแล้วอ้ายก็ไปวางเบ็ดจ้า วางเบ็ดไว้เป็นจุดๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตกอยู่อีกบ่อจ้ะ อยู่ข้างที่เฮานั่งเล่นนี่ล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันนั่งเล่นนอนเล่นรอปลาจ้า อ้ายเพิ่นก็ย่างยามเบ็ดเพิ่นเอาไปปักไว้ เป็นเวลาเป็นเวลาจ้ะ จักสิหมานบ่ล่ะวุมื้อนี้ แม่กับลูกกินข้าวอิ่มแล้วก็เปลี่ยนหม่องนอน แนวแดดมันก็ไล่เนาะจ้ะ สักพักหนึ่งก็มีคนมาสมทบจ้า ประมาณบ่าย 3 โมง เหวี่ยงเบ็ดจั่งใดจนเบ็ดติดเสื้อ ไอ้ไปจ้า อยากมาตกปลานำ ตามมาทีหลัง เพิ่นก็เอาเบ็ดฝรั่งเพิ่นมานำ เอื้อยมาฮอดก็หิวโลด จักหิวมาแต่ไส แต่เบิ่งคนงามก็จ้ำปลาร้าเป็นเด้อ <laughs> ตกเบ็ดได้แป๊บหนึ่งก็พากันมานั่งกินข้าวจ้ะ มาสมทบทีหลังเด้ สองคนเอื้อยน้องเพิ่นน่ะ น้องเพลงก็เลยยังมากินข้าวกับเอื้อยกับอ้ายอีกอยู่ พามากินข้าวอยู่ท่งเพิ่นก็คือจั่งพากันแซ่บแซ่บ หลานสาวก็มาจ้ำปลาร้าฮอดอยู่ท่งพี้ล่ะจ้า เพิ่นก็แฮ่งมาแซวน้า ว่าสิได้ปลาบ่น้อมื้อนี้ <laughs> สักพักหนึ่ง ก็เลยพากันชวนกันกลับบ้านจ้า สรุปแล้วมื้อนี้บ่หมานเด้อจ้า ก็แนวเป็นมือสมัครเล่นเนาะค่ะ บ่ได้ปลาจักโต <laughs> แต่ว่าก็ปักเบ็ดไว้อยู่จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าอ้ายว่าอ้ายสิมายามอีกเทื่อหนึ่ง ทุกได้เตรียมข้าวเตรียมของมา สมกับน้องเพลงเพิ่นว่า พาไปปิกนิกหน่อย <laughs> บ่ได้ปลาจักโต โอ้ย นางละอยากหัว ต่อกันช่วงเย็นเลยจ้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
ครับพ่อ
สุขสันต์วันเกิดครับพ่อ
เออ
ตกแลงมาก็ได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่ออยู่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดพ่อเพิ่นวันที่ 2 จ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ